ปวดขา อันตกเวทีติ <laughs> เป็นบางครั้งเนาะคุณสอนมันจะเป็นบางครั้งเนาะแล้วแต่ระบบ ตกแบบ <laughs> ไม่ได้ตั้งตัวเลยจ้ะแม่นบอจ้ะ อาม่าไหลยืนยันตัวตนนะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้หยุดค่ะ วันนี้หยุดทุกวันก็จะทำงานนะคะเพื่อนๆเนาะทุกวันทำงานก็วันนี้ อันมันสิลืมนะพี่น้องว่าจะแม่นสมองข่อยบ่จำ ขอบคุณห้าดวงตานะคะ พี่น้องมันสะดุดดิ ทักทายได้นะคะ เสียงรถไถเพิ่นไถหน้าค่ะเพื่อนๆเนาะ เสียงแทรกเขาบ่เนาะมื้อนี้หยุดค่ะพี่น้องมื้อนี้หยุดมาไลฟ์ที่กระท่อมที่เดิมนะคะ เพื่อนๆเนาะ อยู่บ้านจ้ะมื้อนี้อยู่บ้านบ่ได้เฮ็ดงานหนึ่งวันอาทิตย์หนึ่งสิได้หยุดเทื่อหนึ่งค่ะเพื่อนๆเนาะอยู่บ้านเฮาค่ะมื้อนี้เนาะคุณผ่องศรีสวัสดีคุณกุหลาบขาวนะคะ ทักทายทุกคนนะจ๊ะพี่น้อง อยู่เถียงนาค่ะ พี่น้องอยู่เถียงนาเถียงนาพี่สาวเพิ่นอยู่ข้างๆบ้านนี่แหละค่ะ พี่น้อง ใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้จ้าจ้ะพี่น้อง4 โมงกว่าแล้ว อยู่บ้าน อยู่บ้านแต่ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ค่ะเพื่อนๆเนาะ เมื่อกี้ ทักทายได้นะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายได้นะคะ คุณดวงจันทร์ทักทายได้นะคะ อยู่ใส่นอกคนไกลบ้านเฮ็ดงานบ่จ้ารอบที่แล้วยายนิดก็ทายตอนมีดอก เดี๋ยวสิทายอีกอยู่ดอกมันสิซ้ำบ่ล่ะ วันที่แล้วยายนิดก็ทายตอนมีดอกเด้อบ่แม่นบ้านเด้อนี่เป็นเถียงนาเด้อค่ะเพื่อนๆเนาะโชคดีจังบ๊ายบายจ้าเดี๋ยวยายนิดลาเลยนะพี่น้องเนาะคุณนัทธิชาบอกว่าจ้ายินผ่านมาแวะทักทายได้นะคะ พี่น้อง หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะ ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ อากาศเป็นไดเนาะคนไกลบ้าน นะคะ ขนมตาลเพื่อนๆ ทักทายเป็นกำลังใจกันได้นะคะ ไปใส่น้องมูข่อย หายหมดอ่ะเนาะ โอ้ยทอดค่ะ หอมดิ ทักทายกันเข้ามาได้จ้า เน็ตเป็นยังไงบ้างเนาะพี่น้อง เน็ตสะดุดบ่ ถ่อมก่อน นี่ให้เบิ่งต้นหมากเล็บแมวเนี่ยพี่น้อง งวดที่แล้วเยายนิดก็มาถ่ายเนี่ย ถ่ายตรงนี้แหละ คุณสอนจ้า คุณลำไพ่อัน คันมามือหลังยายนิดก็สิถามอีกแหละว่าชื่อหยัง จะเป็นสมอง ก็ปกติตอนที่เรายังไม่ผ่านเราก็ไม่พูดเนาะแต่ว่าก็มีพูดเป็นบางครั้ง แต่ก็เป็น ดอกหน่วยเต็ม เพิ่งจะเป็นดอกหมากเล็บแมวอ่ะ หมากเล็บแมวบ้านเฮาแต่ว่า หมากพี่พวด สวัสดีค่ะ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายได้นะคะ ผ่อนแดด แดดจ้ามากเลยอะ สม่ำเสมออยู่ได้ยายนิดเพราะว่ายายนิดเคยเข้าไป เกือบทุกวันเนาะก็ ลงคลิปสม่ำเสมอนั่นอยู่เพิ่นก็ลงคลิปนั่นอยู่ แดดดีดี เสียงนก สวัสดีค่ะ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายได้นะ ยายนิดเข้าไปแป๊บนึงออกมาก่อน ถึงชั่วโมงไหมคะ คุณสอน <laughs> ตามปกติเราก็พูดกันอยู่นะ <laughs> ถ่ายเป็นคลิปสั้น คนไกลบ้าน คนไกลบ้านบอกว่าจ้า ว่าซั่น พี่ซักจ้า ผู้ใดพี่ตกมือตกเวทีเมื่อกี้พูดเรื่องเลี้ยว <laughs> ใช่ไหมคุณสอน <laughs> ได้ครบชั่วโมงไหมเมื่อกี้ มาบ้านยายนิดเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็เข้ามาประมาณ 2 กิโลเนาะ ก็จะเจอบ้านยายนิดเนาะ ท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮา อันนี้เพิ่นเกี่ยวไปแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้ ก็จะไปทำงานบ้านสักนิดก็จะเข้าไปตอบคอมเมนต์เพื่อนนะพี่น้อง จะไปตอบคอมเมนต์เพื่อน ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายได้นะคะ จ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆคนเด้อจ้ะพี่น้อง อยู่ท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮาค่ะพี่น้อง เถียงนา เถียงนา แดดดีดีพี่น้อง ตาก็เลยสิหลับพี่น้อง ท่านได้ไปตอบคอมเมนต์หมู่เลย ยามเช้ามาลงคลิป หลังบ้านนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ทักทายเป็นกำลังใจกันได้นะคะ เข้าไปหลายมื้อค่ะ สิจำชื่อกันบ่ได้ค่ะเพื่อนๆเนาะ จากคนไกลบ้านบอกว่ากะถ่ายตอนมีดอกไง แม่จนสิหลับแล้วตอนเนี้ย สวัสดีค่ะ คนไกลบ้าน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หยุด 1 วัน 1 วันจ้ะ แถวติดอุทัยธานีแล้วก็ติดนครสวรรค์ อุทัยธานีกับนครสวรรค์นี่ติดเขตกันค่ะพี่น้อง แม่น้ำ ติดเขตแม่น้ำค่ะเพื่อนๆเนาะ คันขนมตาลจ้ะ ไปตลาดมาเมื่อเช้า ถ่อมก่อน นี่ให้เบิ่งต้นหมากเล็บแมวเนี่ยพี่น้อง งวดที่แล้วยายนิดก็มาถ่ายเนี่ย ถ่ายตรงนี้แหละ อากาศเป็นไดเนาะคนไกลบ้าน ทักทายกันได้นะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้นะจ๊ะพี่น้อง ยืนยันตัวตนเด้อจ้ะพี่น้อง แน่ระวังฝุ่นเข้าตาด้วยนะว่าซั่น บ่เข้าดอก คุณผ่องศรี สวัสดีค่ะ การเชื่อมต่อช้า ไม่ได้ทำงานเนาะวันนี้กลับบ้านค่ะ พักผ่อนหนึ่งวันนะคะเพื่อนๆ ทักทายเข้ามาได้นะจ๊ะ หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะพี่ บายบายย่ำแรงเนี่ยบ่รู้คือกันแต่ตอนนี้ก็ แดด ก็จะซักผ้าจักหน่อยท่านได้ซักพี่น้องจนจะเที่ยงแล้ว ท่านได้ซักผ้าอยู่ สวัสดีค่ะ คุณ โอ้ยเนาะลำไพ่สิออกเขาบ่ออกไงลืมซื้อมิสิได้ไปจดใส่กระดาษไว้อยู่ดอกคือ คุณลำไพ คุณนิกรบอกว่าสวัสดีคุณลำไพค่ะ คุณนิกรสวัสดีคุณเหนือค่ะ ค่ะทักทายทุกคน